สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ HomeProShopNow ช็อปเลยนะคะ พบกับน้องแอนที่นี่นะคะ และสินค้าราคาพิเศษนะคะ วันนี้เลยนะคะ พบกับน้องแอนวันนี้มีสินค้าเป็นรถเข็นสี่ล้อนะคะ ตัวนี้เลยตัวนี้คือฟังก์ชันของเขานี่ความพิเศษนี่ไม่ธรรมดานะคะ ฟังก์ชันแรกเลยเป็นรถเข็นที่มีขนาดสี่ล้อด้านหน้านี่จะเป็นล้อเล็กด้านหลังจะเป็นล้อใหญ่สามารถบรรทุกสินค้าได้ง่ายและสะดวกด้วยนะคะ อย่างตัวนี้ก็สามารถมีฝาปิดด้วย ฝาด้านบนนี้ก็สามารถใช้งานได้จริงนะด้านในนะคะ ข้างในนี่เป็นขนาดที่กว้าง สามารถรองรับได้ถึง สามสิบ กิโลกรัมเลย และพิเศษยิ่งกว่านั้นนะคะ ตัวนี้สามารถพับเก็บได้ด้วย ตัวนี้เลยนะคะ พับสินค้าเก็บได้ด้วย ขนาดน้ำหนักเบามากๆนะคะสำหรับผู้หญิงแม่บ้านอย่างเราๆก็คือสามารถยกได้ทั่วไปเลยนะคะ สามารถเก็บในพื้นที่ห้องพื้นที่บ้าน เก็บในรถได้นะคะ เพราะว่าใช้พื้นที่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ในส่วนตัวนี้ฟังก์ชันการใช้งานของเขานี่คือแข็งแรงทนทานมากนะคะ ระดับความสูงก็คือพอดีกันเลยนะคะ อย่างวันนี้น้องแอนมาช็อปซื้อสินค้ากับ HomePro มีสินค้ามากมายเลย ใช้งานได้ตามจริงคือ สินค้าของเราด้านในนี่คือโปร่งมากอ่าตัวนี้สำหรับช่วงนี้ ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ เขาจะลดแจกถุงพลาสติกกันแล้ว ใช้ตัวนี้คือตอบโจทย์ดีมากค่ะอ่าอย่างวันนี้นะคะเราช็อปกันเยอะดูสิคะ สินค้าของเรา ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปช็อปกันต่อนะคะ ตัวนี้สามารถใส่ได้บรรจุของได้เยอะจริงนะคะ
ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ สอง ขั้นตอนนะคะ คลิกลิงก์สั่งซื้อสินค้าได้หรือโทร หนึ่งสองแปดสี่ โทร call center สั่งซื้อตัวนี้ได้เลยค่ะ แล้วยังไงพบกันนะคะ ขอตัวลากันไปก่อน HomeProShopNow ช็อปเลยค่ะ